ราชวงศ์โมกุลหลังยุคของพระเจ้าออรังเซบนะครับก็ได้เสื่อมอำนาจลงอย่างรวดเร็วประเทศราชและเขตปกครองต่างๆของโมกุลก็ทยอยแยกตัวเป็นอิสระจนถึงเมื่อกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม นะครับเขตปกครองของกษัตริย์โมกุลเนี่ยหดเหลือเพียงพื้นที่รอบๆนครเดลีเท่านั้นชาวตะวันตกนะครับโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสนี้เร่งขยายอำนาจและยึดครองพื้นที่ในอินเดียเพื่อแปลงแคว้นต่างๆในอินเดียให้เป็นอาณานิคมและรัฐในอารักขาที่อยู่ใต้การปกครองของตนเอง อังกฤษนะครับได้ตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกเพื่อทำการค้ากับดินแดนต่างๆในทวีปเอเชียตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม และอังกฤษก็ได้ก่อตั้งสถานีการค้าที่อินเดียครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ต่อมานะครับก็ได้ตั้งที่มั่นสามแห่งขึ้นตามชายฝั่งของอินเดียนั่นก็คือมัทราสในปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบอมเบย์ในปีพศสองพันสองร้อยสิบเอ็ด และกาลกัตตาในปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วอังกฤษนะครับก็ใช้ที่มั่นทั้งสามแห่งนี้ในการขยายการค้าและอิทธิพลทางการเมืองในอินเดีย ส่วนฝรั่งเศสนะครับได้ตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกขึ้นเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเจ็ด และก็ได้ตั้งสถานีการค้าที่อินเดียครั้งแรกในปีพศสองพันสองร้อยสิบเอ็ด ต่อมานะครับก็ได้สร้างพอนดิเชอรีขึ้นเป็นศูนย์กลางการค้าการปกครองของฝรั่งเศสในอินเดียเมื่อปีพศสองพันสองร้อยสิบเจ็ด แม้ว่าฝรั่งเศสนะครับจะเข้ามาอินเดียหลังชาติยุโรปชาติอื่นๆแต่ก็กลับกลายเป็นประเทศตะวันตกที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอินเดียในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม จนเป็นที่น่าอิจฉาแก่ชาติยุโรปชาติอื่นๆโดยเฉพาะอังกฤษ อังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นคู่ปรับที่แข่งขันการล่าอาณานิคมในศตวรรษที่ สิบแปด หรือพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม อินเดียนะครับก็เป็นสมรภูมิแข่งขันที่สำคัญแห่งหนึ่งของสองประเทศนี้ ฝรั่งเศสนะครับเริ่มรับสมัครชาวอินเดียจัดตั้งเป็นกองทหารรับจ้างแล้วใช้กองทหารเหล่านี้นะครับแทรกแซงกิจการภายในของรัฐต่างๆในภาคใต้ของอินเดียตั้งแต่ปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบห้า ต่อมานะครับอังกฤษก็ได้จัดตั้งกองทหารรับจ้างตามอย่างฝรั่งเศสและก็ได้เข้าขัดขวางการขยายอำนาจของฝรั่งเศสความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้นะครับก็ได้นำไปสู่สงครามคาเนติกสามครั้งในปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ถึงปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งที่สองนะครับคือปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ถึงปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ครั้งที่สามนะครับก็คือปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปีพศสองพันสามร้อยหก ซึ่งในขณะนั้นนะครับประเทศไทยเนี่ยก็มีกษัตริย์คือพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตนั่นเองครับผลของสงครามครั้งนี้นะครับก็ปรากฏว่าฝรั่งเศสเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ฝรั่งเศสนะครับจึงยอมยุติบทบาทของตนเองแล้วก็ปล่อยให้อังกฤษเป็นฝ่ายขยายอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในอินเดียจากนั้นนะครับอังกฤษก็ได้เริ่มทำสงครามขยายอำนาจในอินเดียโดยการเอาชนะผู้ว่าการแห่งเบงกอลที่พลาซีเมื่อราวปีพศสองพันสามร้อย จากนั้นนะครับอังกฤษก็ได้ทำสงครามยึดครองเบงกอลในปีพศ สองพันสามร้อยหก ถึงปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ด แล้วก็ทำสงครามไมซอร์สี่ครั้งและสงครามมาราธาสามครั้งตามที่ผมขึ้นมาในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็ได้มีการทำสงครามซินในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบหก แล้วก็สงครามซิกอีกสองครั้งนะครับในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ถึงปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ครั้งที่สองในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง รวมนะครับก็ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบสอง ปีหรือเกือบร้อยปีเลยทีเดียวในการที่อังกฤษสามารถยึดครองดินแดนอินเดียได้ทั้งหมดในช่วงปีพศ สองพันสามร้อยสิบ นะครับการเก็บภาษีของบริษัทขนาดใหญ่และนโยบายอื่นๆทำให้ชาวเบงกอลหลายล้านคนนะครับต้องยากจนลงในขณะที่ทหารอังกฤษและพ่อค้าก็ประสบความสำเร็จมากชาวอินเดียก็อดอยากในช่วงปีพศ สองพันสามร้อยสิบสาม ถึงปีพศ สองพันสามร้อยสิบหก ประชาชนราว สิบ ล้านคนซึ่งเป็นหนึ่งในสามของประชากรขนาดนั้นนะครับก็เสียชีวิตจากความอดอยากในเบงกอลในเวลานี้นะครับชาวอินเดียยังถูกห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งสูงในดินแดนของตนเพราะชาวอังกฤษเนี่ยหาว่าพวกเขาไม่น่าไว้วางใจชาวอินเดียจำนวนมากนะครับได้รับความทุกข์จากการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอย่างรวดเร็วที่กำหนดโดยอังกฤษพวกเขากังวลว่าอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูและมุสลิมจะมานับถือศาสนาคริสต์ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับมีการมอบตลับปืนไรเฟิลชนิดใหม่ให้กับทหารของอังกฤษในอินเดียข่าวลือนะครับก็ได้แพร่สะพัดว่าตลับหมึกถูกทาด้วยไขมันหมูและวัวซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับศาสนาหลักของอินเดียทั้งสองทำให้ชาวอินเดียแทบทุกคนนะครับโกรธแค้นอังกฤษเป็นอย่างมากในวันที่ สิบ พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับการปฏิวัติของอินเดียเริ่มขึ้นโดยกองกำลังชาวมุสลิมเบงกาลีแล้วก็ได้เดินขบวนไปยังเดลีแล้วพวกเขาเหล่านี้นะครับก็สนับสนุนจักรพรรดิโมกุลหลังจากต่อสู้กันหนึ่งปีนะครับฝ่ายที่ต้องการปฏิวัติเนี่ยก็ยอมจำนนจากนั้นนะครับอังกฤษก็ได้ยกเลิกร่องรอยที่เหลืออยู่ของราชวงศ์โมกุลแล้วก็ได้เนรเทศจักรพรรดิให้ไปอยู่ที่พม่าสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียทรงสัญญาว่ารัฐบาลอังกฤษจะทำงานเพื่อดีกว่าวิชาของอินเดียสำหรับชาวอังกฤษนะครับสิ่งนี้หมายถึงการให้ความรู้แก่ชาวอินเดียในรูปแบบความคิดของอังกฤษแล้วก็ให้ฝึกปฏิบัติวัฒนธรรมอังกฤษด้วยอังกฤษนะครับยังสร้างนโยบายที่มีชื่อว่าแบ่งแยกและปกครองโดยให้ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูและชาวมุสลิมมาต่อต้านกันเองทำให้อังกฤษนะครับก็สามารถแทรกแซงอินเดียได้มากกว่าเดิมอีกล่ะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับอังกฤษประกาศสงครามกับเยอรมนีในนามของอินเดียโดยที่ไม่ปรึกษาผู้นำอินเดียก่อนเลยทำให้แรงงานชาวอินเดียราวหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับต้องรับราชการในกองทัพอังกฤษแล้วก็พวกเขาเหล่านี้นะครับราว หกหมื่น คนก็เสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมากต่อมานะครับชาวอินเดียจำนวนมากต้องการที่จะได้รับเอกราชแล้วพวกเขาก็ถูกนำไปสู่การต่อสู้โดยนักกฎหมายชาวอินเดียและผู้มาใหม่ทางการเมืองที่รู้จักกันในชื่อโมฮันดัส คานธีในเดือนเมษายนปีพศ สอง พันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ผู้ประท้วงที่ไม่มีอาวุธมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ได้มารวมตัวกันที่เมืองอมฤตสาในรัฐปัญจาบ กองกำลังของอังกฤษนะครับก็ยิงใส่ฝูงชน สังหารชายหญิงและเด็กหลายร้อยคน ทำให้มีผู้เสียชีวิตราว สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนะครับ การเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชของอินเดียมีความเข้มแข็งมากขึ้น และการปกครองของอังกฤษนะครับก็ทำให้ชาวอินเดียเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทำให้คานธีและสมาชิกคนอื่นๆของสภาแห่งชาติอินเดีย หรือ ไอ เอ็น ซี ก็แสดงท่าทีต่อต้านการปกครองของอังกฤษในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อังกฤษได้ส่งทูตไปอินเดียเพื่อเสนอสถานะการปกครองในอนาคต คานธีและ ไอ เอ็น ซี ไม่ไว้วางใจทูตอังกฤษและเรียกร้องเอกราชทันที และเมื่อการเจรจายุติลงนะครับ ไอ เอ็น ซี ก็ได้เปิดตัวขบวนการเลิกอินเดีย โดยเรียกร้องให้อังกฤษถอนตัวออกจากอินเดียโดยทันที แต่อังกฤษนะครับก็จับกุมผู้นำของ ไอ เอ็น ซี รวมทั้งคานธีและภรรยาของเขา มีการเดินขบวนประท้วงทั่วประเทศ แต่ถูกกองทัพอังกฤษบดขยี้ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เกิดการต่อสู้อย่างรุนแรงระหว่างชาวฮินดูและชาวมุสลิมในกาลกัตตาปัญหาลุกลามไปทั่วอินเดียอย่างรวดเร็ว ทำให้อังกฤษนะครับตัดสินใจถอนตัวออกจากอินเดียภายในเดือนมิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัวแทนของชาวฮินดูและมุสลิมจึงตกลงที่จะแบ่งแยกอินเดีย โดยที่ชาวมุสลิมนะครับก็กลายเป็นประเทศปากีสถาน ส่วนชาวฮินดูก็เป็นอินเดีย และแล้วในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อินเดียก็ประกาศอิสรภาพอย่างเป็นทางการ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เวลาที่ผมอัพคลิปด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม Ptells ขอล่อนไปกาลลาไปก่อนสวัสดี